สื่อสารเพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความดี
ก็ขอเจริญธรรมนะพวกเราทุกคนยินดีนะที่ได้มาพบกับพวกเรานะทั้งทั้งที่วันนี้เนี่ยมา มีงานด่วนขึ้นมาอาตมาต้องขอ มาพบกับพวกเราเพราะว่านัดไว้แล้วแล้วทางนี้ก็เตรียมอะไรไว้แล้วด้วย เห็นทางอ้อยกระโตส่งมาบอกว่า อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องว่า ทำยังไงถึงจะฟังธรรมให้มีสมาธิสรุปรวมง่ายๆนะ จะฟังธรรมยังมีสมาธิเนี่ยจะทำยังไงอันนี้สำคัญนะ อาตมาเอาเอา เอ่อพูดถึงตัวเองก่อนนะ ที่จริงตามรวบรวม ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้พอดีเลยเยอะเลยเดี๋ยวลองฟังดูไม่ได้ว่าใครนะคือหมายถึงว่าส่วนใหญ่เป็นอย่างอย่างเงี้ยแม้แต่อาตมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะบางทีฟังธรรมก็ไม่รู้เรื่องอะฟังธรรมแล้วก็ไม่มีสมาธิ มันเป็นเพราะอะไรพวกเราเป็นกันไหม เดี๋ยวลองฟังดูว่า ฟังธรรมยังไงถึงให้มีสมาธิแล้วฟังธรรมยังไงมันทำไมถึงไม่มีสมาธิ ฟังหูฟังอย่างหนึ่งแต่ใจไปคิดอย่างหนึ่ง อะไรประมาณนั้นน่ะแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะ เอาประสบการณ์จากตัวเองก่อน นะ อาตมาตอนแรกเนี่ย มาบวชใหม่ๆตอนแรกๆเนี่ยนะโอ้ใจจดใจจ่อมากเลยว่าฟังพ่อครูเนี่ย คือฟังแล้วฟังแบบ จะให้รู้เรื่องอ่ะฟังแบบเอาเรื่องอ่ะนะคือฟังแล้ว เราจะต้องหา อะไรที่ เป็นจุดเด่นของการฟังธรรมวันนั้นน่ะ นะเราจะต้องมีสมุดจดบันทึกไว้เล่มหนึ่งเลย นะเพราะฉะนั้นการฟังแบบเผินๆไม่ได้จดใจจ่ออะไรเนี่ยนะมาว่าไม่ค่อยได้ผลหรอก ฟังเข้าหูซ้ายออกหูขวาใจไปคิดเรื่องอื่นๆแต่ถ้าฟังแบบจิตใจจดจ่อ นะ มุ่งมั่น ไม่ไปคิดเรื่องอื่นฟังเพื่อจะจด ข้อความสำคัญสำคัญเนี่ยอันนี้อาตมาจะทำคิดว่าจะทำให้เรามีสมาธิเพราะมันตั้งใจอ่ะนะความตั้งใจนี่สำคัญมากนะตั้งใจเออฟังแล้วพ่อท่านจะพูดเลยแม้แต่เดี๋ยวนี้ก็ตามนะ แม้แต่เดี๋ยวนี้พอถึงเวลาวันไหนมีพ่อท่านจะเทศเนี่ยอาตมาต้องมีสมุดไว้เล่มหนึ่งเลย ปากกาไว้อันหนึ่ง ต้องคอยจดเพราะบางทีมันมีประโยคทองนะ คำว่าประโยคทองหมายความว่าประโยคนี้โอ้โหตรงใจเราจังเลยนะมันมีความรู้สึกว่าเออเราได้อะไรได้เพชรได้ ทองได้อัญมณี ที่สุดยอดเลยน่าบันทึกไว้ หลายครั้งเลย นะแล้วมันก็มารวบรวมโอ้โหเป็นหนังสือไม่รู้กี่เล่มเลยนะเป็นสิบสิบเล่มเลย นะจนต้องมาทำเป็นหนังสือผูกแบบนี้ละมันแทรกได้ใช่ไหมมันต่อเนื่องกันดีนะอันมาใช้วิธีนี้คือถ้าจะฟังทำให้มีสมาธิเนี่ยมันต้อง ต้องมีฉันทะในการฟัง มีฉันทะว่าเอ๊ะฟังฟังแล้วเราจะได้อะไร นะฟังแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งฟังไปแล้วด้วยนะยิ่งฟังไปแล้วสามารถที่จะ ตรวจ สภาวะของเราได้นะคือหมายความว่ามีสภาวะตรงกับที่พ่อท่านเทศเนี่ยโอ้มันยิ่งรื่นเริงโยม มีความรื่นเริงในธรรมมีความสนุกมีความรู้สึกว่าเออดีจังเลยโหธรรมะพ่อท่านวันนี้ตรงกับใจเราเลย ต้องอย่างนั้นฟังธรรมอย่างมีสมาธิเนี่ยต้องตั้งใจจริงๆตั้งใจมากๆเห็นแล้วว่าโอ้สิ่งนี้มันสิ่งประเสริฐนะ เราจะละเลยไม่ได้ จะโมไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้เสียเวลาแล้วก็ทำให้เราพลาดจากประโยคทองหรือว่า ข้อความดีๆที่พ่อท่านอุตส่าห์เทศให้เราแล้วพ่อท่านเทศเนี่ยมันลึก ลึกแต่เราเป็นคนตื้นๆเผินๆ มันจะไปเข้าใจมันจะไปรู้เรื่องอะไรแล้วหนักเข้าก็เบื่อ นะเพราะฉะนั้น ข้อสำคัญที่จะฟังธรรมแล้วรื่นเริงในธรรมนะ ทำฟังธรรมแล้วมีรสอ่ะพูดง่ายๆมีรสชาติมีรสรู้สึกว่ามัน มันอิ่มเอมเปรมปรีอ่ะนะฟังแล้วรู้สึกว่า ชื่นใจ นะมีปิติ อะไรเงี้ย มันต้องเกิดจากที่เราต้องปฏิบัติธรรมไปด้วย ปฏิบัติธรรมแล้วมันเห็นผลว่าเออกิเลสมันลดลดลงยังไงเราอ่านกิเลสเป็นไหม อ่าอ่านกิเลสได้ยังไง นะแล้วกิเลสเมื่อเราอ่านมันได้จับตัวมันได้แล้วเนี่ยเราลดมันได้ไหม ลดลงได้ยังไงอ่า มันจะมีเราอาจจะไม่ชัดเจนแต่มาฟังพ่อครูแล้วโอ้ชัดเลย นะเห็นชัดเลยอะไรเงี้ยนะอย่างนั้นแหละโยมจะรู้สึกว่าโอ้โหมัน ฟังธรรมแล้วมีปิติเกิดธรรมรส เนี่ยเนี่ยยกตัวอย่างอาตมานะ ทีนี้ <coughs> เอาอย่างเป็นทางการเป็นวิชาการหน่อย <laughs> อาตมาก็รวบรวมไว้หมดแล้วทางวิชาการทั้งอะไรอะนะ เพื่อมาดูเทียบเคียงของอาตมาก็เอาแบบง่ายๆที่อาตมาว่าไปแล้วก่อน ทีนี้เหตุที่คนฟังธรรมแล้วเบื่อไม่เกิดความร่าเริงเบิกบานเพราะอะไร อ่าลองฟังดูซิแล้วลองเทียบดูซิว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อ่า เหตุที่ฟังธรรมแล้วเบื่อ ไม่เกิดความรื่นเริงเบิกบาน ก็เพราะว่าหนึ่ง ฟังแล้วไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่อง เหตุที่ฟังแล้วไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่องเพราะเราโง่ นะปัญญาน้อย นะเรายังไม่ค่อยได้อ่านไม่ค่อยได้ คือประสบการณ์เรายังน้อยอ่ะ ปฏิบัติธรรมก็น้อยศึกษามาก็น้อย ได้มาทำฟังธรรมะสูงๆปีนบันไดไม่ถึง นะฟังไม่ถึง ตกบันไดลงมาบ้างอะไรบ้าง อ่า นี่เพราะว่าฟังแล้วไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง สอง รู้แล้วนะฟังแล้วรู้สึกโอ้ไอ้นี่ก็รู้แล้วไอ้นี่ก็ฟังมาแล้วมันซ้ำซาก นะเบื่อ ฟังธรรมะเนี่ยมันไม่มีอื่นหรอกมันก็มันก็ซ้ำไปซ้ำมาแต่มันมีแนวลึกขึ้น มากขึ้นนะมีข้อแตกต่างอะไรละเอียดแต่เราไม่จับไม่เป็นนะ เพราะนั้นฟังธรรมแล้วรู้สึกว่าซ้ำซากเกิดมานะ เบื่อ โอ้ไอ้นี่ฟังมาแล้ว ซ้ำซ้ำเก่าไม่อยากฟัง เนี่ยเรียกมันมีกิเลสมานะอัตตาขึ้น นะ มันก็จะเกิดความเบื่อเหมือนกัน ข้อสาม สาเหตุที่ฟังธรรมแล้วเบื่อก็เพราะว่าพละอินทรีย์เราอ่อนคำว่าพละอินทรีย์หมายความว่าไง คือ จิตใจยังอ่อนแอ นะ มัวมัวยังมัวเมาอยู่ในโลกียะมากอยู่ นะ ยังมัวเมาหลงอยู่ในโลกียสุข มาเยอะนะ ก็เลยไม่ค่อยสนใจธรรมะเท่าไหร่ เนี่ยพละอินทรีย์มันอ่อน มันจะใฝ่ไปแต่เรื่องของโลกียะ ข้อสี่อันนี้สำคัญ เหตุที่ฟังธรรมแล้วเบื่อก็เพราะว่า ไม่มีสภาวะเทียบเทียบเคียง นะ ไม่มีสภาวะเทียบเคียงเราไม่เคยลดกิเลสเลยอ่านกิเลสยังไม่เป็นเลย ยังไม่รู้จักกิเลสหน้าตามันยังไงอะไรยังไง จับกิเลสจับจิตอ่านจิตอ่านใจก็ยังไม่เป็นทำจิตทำใจอะไรก็ยังไม่เป็นเลย นะ เพราะนั้นมันก็เลยไม่เกิดสภาวะ นะอ่านกิเลสไม่ออกลดกิเลสก็ไม่เป็นกิเลสมันลดได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ อะไรเงี้ยนะมันก็เลยไม่มีอะไรเทียบเคียงมันจะไม่เกิดธรรมรส ข้อนี้สำคัญปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยถ้าไม่ ไม่เกิดสภาวะไม่มีอะไร เทียบเคียงเนี่ยนะมันก็จะเบื่อนะเขาก็จะไม่เอาและแหนงหน่ายจากธรรมะ นะเพราะฉะนั้น <coughs> มันต้องควบคู่กันไป นะฟังธรรมะนี่ก็หมายว่าเป็นเรื่องของปริยัตินะ เพราะเราอย่าขาดการปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ถึงเขาจะฟังฟังนะเดี๋ยวก็เบื่อ นะเพราะต้องมีสภาวะเทียบเคียง นะข้อห้าเหตุที่เบื่อก็เพราะว่า นิวรณ์มันกุ้มลุม นะ นิวรณ์รู้ไหมอะไร นะ กิเลสนิวรณ์นะกามฉันทะพยาปาทะถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาอะไรต่างๆพวกนี้ นะ มันก็ เอ่อ กุ้มลุมแต่เรื่องเหล่านี้ นะ เหมือนกับ ฟังหูฟังแต่ใจไปคิดแต่เรื่องพวกนี้ มันเหมือนทัพพีไม่รู้รสแกงนะ ฟัง ทัพพีก็ตักแกงตักแล้วตักอีกแต่มันไม่รู้หรอกว่าแกงรสชาติเป็นยังไง เหมือนกับคนที่มันมีแต่นิวรณ์กุ้มลุมแต่ ฟังธรรมแล้วก็ไม่รู้เรื่อง นะ นี่คือเหตุที่คนฟังธรรมะแล้วเบื่อ นี่นี่นี่ประเด็นหนึ่งนะ ตอนนี้เรามากำลังทำเขาเรียกอะไร ทำเรียกว่า วิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะหลายหมวดหลายหมู่จัดหมวดจัดหมู่กันโอ้สนุกมากแล้วมีความสุขนะได้คิดได้รู้ได้อะไรเยอะแยะก็เลยได้มาเทศกันอันว่าคิดว่าเทศเรื่องนี้สงสัยจะหมดชั่วโมงเอานะเนี่ย <laughs> เรื่องที่อ้อยกับโตถามมาเนี่ยว่าธรรมะเออธรรมะจะจะทำยังไงถึงจะฟังธรรมแล้วมีสมาธิเนี่ยนะ นี่นี่บอกเลยว่าคือให้มันเป็นหมวดหมวดเป็นเรื่องๆไปก่อน ขั้นแรกคือเหตุที่เบื่อไม่ร่าเริงก็บอกไปแล้วทั้งห้าข้อทีนี้การฟังธรรมะแล้วเนี่ย ฟังธรรมะแล้วไม่ฟัง นะอุตส่าห์มาฟังแล้วนะแต่ไม่ฟังอ่ะ นะ มัวไปคุยกันซะบ้างเล่นกันซะบ้าง ทำไอ้โน่นไอ้นี่อยู่บ้างอะไรเงี้ยนะไม่ตั้งใจฟังนะ บอก มาฟังธรรมะแล้วไม่ฟังเนี่ยจะโง่หกประการ เออลองดูสิจะโง่หกประการไหม นะ มัวฟังธรรมแล้วมัวเอาไปทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นบางทีทำได้นะ ทำได้แต่ถ้าใจเรา ยังไม่แข็งแรงพอนะ ทำงานไปแล้วฟังธรรมะไม่รู้เรื่อง จิตมันไม่อยู่ที่ธรรมะ แต่งานบางชนิดเนี่ยมันไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้อะไรมาก นะทำไปได้ฟังธรรมไปได้ด้วย นะอาตมานี่ก็เหมือนกัน อาตมานี่เวลาฟังธรรมแล้วเนี่ยมันจะหลีจิตมันจะหลีมันจะง่วงง่าย นะวิธีแก้ของอาตมาคือเขียนรูป เพราะอาตมามีความสามารถพิเศษทางด้านนี้ คืองานศิลปะนี่มันไม่ต้องใช้สมองอะไร ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมาก มือมันไปเองอะโยม <laughs> พอเห็นรูปแล้วมันรู้เลยว่ามันจะเขียนไปทางไหนเดี๋ยวมันออกมาเป็นรูปแค่นั้นเอง แล้วจิตมันตื่นดีด้วยสมาธิดีมากเลยฟังธรรมแล้วเขียนรูปไปด้วยเนี่ยนะอาตมาถึงใช้ใช้ไอ้ศิลปะเนี่ย มาช่วย เพราะถ้าเขียนรูปแล้วไม่มีหลับอะโยมหลับแล้วมันไม่เป็นรูปหรอก นะ ทีนี้เมื่อมันไม่หลับก็โอ้โหสมาธิเราก็ตามฟังธรรมะพ่อท่านอย่าง ตื่นโพลงตลอดเวลานะ โยมอาจจะทำอย่างอื่นไปด้วยเก็บกวาดเช็ดถูอะไรก็ฟังธรรมะไปด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ นะ ยกเว้นอย่าไปคุยกันเวลาฟังธรรม ถ้าคุยฟังธรรมแล้วไม่รู้เรื่องหรอก นะ เพราะนั้นการมาฟังธรรมแล้วไม่มาฟังธรรมเนี่ยมันโง่หกประการโง่ยังไง หนึ่ง มันจะแพ้กิเลส นะกิเลสลากไปหมด นะสองอุตส่าห์มาแล้วแต่ไม่เอาประโยชน์ นะ เสียเวลาแล้วเปิดวิทยุฟังเสียไฟเสียค่าอะไรต่ออะไรไป แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไร สามโกหกตัวเองนะโกหกตัวเองโอ้ฉันมาฟังธรรมนะแต่ไม่ได้ไม่ได้ฟังหรอกมัวไปคุยกันซะบ้าง นะ ฟังธรรมแล้วอย่ามามัวเล่นเฟซเล่นไลน์อันนี้ไม่ได้เรื่องนะ นะ สี่ โง่กว่าเก่า นะ คือ โง่อยู่เดิมอยู่แล้วอะนะ นะแล้วไม่มาฟังธรรมอีกด้วยก็ยิ่งโง่กว่าเก่าอีกนะ ห้าสร้างวาสนาอันไม่เข้าท่า มาสร้างความสนามาสร้างวาสนาที่มันจะกลายเป็นความเคยชินนะ นะเปิดฟังธรรมไปงั้นแหละหรือท่านก็เทศเทศไปงั้นแต่แต่ฉันก็ไปทำอย่างอื่นเรื่องคิดเรื่องอื่นคุยกับคนอื่นไปอะไรไป นะมัวเล่นเฟซเล่นไลน์ติดต่อคนโน้นคนนี้ นะคุยกันทางเฟซทางไลน์แล้วฟังธรรมไปทำไม นะ มันเกิดเกิดวาสนาที่ไม่เข้าท่า หก จะทำให้ออกนอกทิศนอกทาง ไม่เข้ากระแสของธรรมะ นี่คือการฟังธรรมลาแล้วไม่ฟังธรรมเนี่ยมาค้นคว้าเรื่องนี้ไว้โอ้โหดีจังเลยโยมนะ ดีที่ถามเรื่องนี้มาก็ได้มานะแสดงธรรมมาเปิดให้ฟังได้มาพูดมาเทศให้ฟัง นะรวบรวมมาเยอะหลายหมวดหลายหมู่ทีนี้การฟังธรรมเนี่ยมันมีอานิสงส์ยังไง อานิสงส์ยังไงนะอันนี้รู้กันไปทั่วหมดแล้วล่ะพวกเราคงจำได้แล้วล่ะนะก็หนึ่ง ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังนะ ได้ฟังสิ่งใหม่ๆแม้แม้ได้เคยได้ฟังมาแล้วก็ตาม นะ จะทำให้เราเข้าใจชัดขึ้น เนี่ยมันคู่กันข้อหนึ่งข้อสองข้อหนึ่งข้อหนึ่งคือ ได้ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังข้อสอง แม้เคยได้ฟังมาแล้วจะเข้าใจได้ชัดขึ้น นะ ข้อสามบรรเทาความสงสัยเสียได้ นะมันก็จะหายสงสัยสิ่งที่เราติดขัดอยู่อะไรอยู่สงสัยอยู่ก็จะหายสงสัย ข้อสี่ ทำความเห็นให้ถูกตรง นะเมื่อฟังธรรมแล้วก็จะเกิด เออความเห็นที่เคยผิด ความเห็นที่นอกทิศนอกทางอะไรก็จะถูกตรงขึ้น นะข้อห้าจิตของผู้ฟังเริ่มเริ่มก็จะเกิดความเลื่อมใสเกิดศรัทธา นะเพราะการฟังธรรมจากสัตบุรุษเนี่ยจะทำให้เกิดความศรัทธา เกิดความเชื่อฟังเชื่อถือเชื่อมั่นไปเป็นตามลำดับ นะนี่คืออานิสงส์จากการฟังธรรมห้าประการยังไม่หมดนะ มีโอ้โหอาตมาว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดนะอาตมาได้บันทึกไว้เก็บไว้เยอะเลย ทีนี้คนที่ฟังธรรม แล้วไม่เกิดศรัทธา นะ ฟังธรรมแล้วแต่ไม่ศรัทธาไม่อะไรเนี่ยนะ นะ พ่อท่านบอกว่า มันยิ่งกว่า ตักน้ำรดหัวตอ นะ มันเหมือนตักน้ำ นะ ไปรดหนังหมาคือถ้ารดหัวตอเนี่ยมันก็ยังดีนะรดหัวตอมันก็คือทำให้เออ หัวตอมันก็เฉยๆมันก็ไม่มีแต่ถ้าไปรดหนังหมาเนี่ยโอ้โหยุ่งเลยนะ นะ หมามันก็จะ สลัดใช่ไหมพอน้ำไปรดหนังหมาเนี่ยหมาก็จะสลัดนะ เออทีนี้มันก็มาเปียกเราด้วย นะแต่ถ้ารดหัวตอมันก็ยังไม่เปียกเราใช่ไหมอ่าระวังบางทีไป เออเขาเรียกอะไร ไปเทศให้กับคนที่เขาไม่ศรัทธานะ ฟัง ดีไม่ดีเขาจะสลัดใส่เราจะด่าว่าอะไรเรื่องอะไรมาเทศอะไรไปว่าครูบาอาจารย์เขาหรือไปเทศอะไรที่เขาเคยเชื่อมานะเคยถือมาแล้วไปบอกเขาเชื่อเชื่อผิดผิดถือผิดผิดอะไรประมาณนั้นน่ะ นะ นี่เป็นต้น นะ นี่คือ เรื่องของการฟังธรรมนะอาตมาค้นคว้าไว้ อีกอันหนึ่งก็คือ พ่อครูบอกว่าปัญญาเนี่ยจะเกิดได้จากเหตุ นะหนึ่งจากการฟัง นะการฟังหรือการอ่านซึ่ง การฟังการอ่านนี้เกิดคือคือใช้ทั้งหูตาเนี่ยหูกับตาก็เรียกสุตตมยปัญญา นะ ปัญญาจะเกิดจากหนึ่งการอ่านสองการพินิจพิจารณา อันนี้เกิดจากจินตามยปัญญา สาม คือ เมื่อสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาแล้วทำให้มันเกิดผล อันนี้เรียกว่าภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญานี่ไม่ใช่เอาแต่สวดท่องอะไรภาวนาไม่ใช่การแปลว่าสวดท่อง ภาวนานี่คือการทำให้เกิดผล อันนี้จะแตกต่างจาก ทั่วไปที่เขาเขาเข้าใจกันคำว่าภาวนา ทีนี้ เหตุที่ฟังธรรมแล้วไม่รู้เรื่อง มันเป็นอะไร มันมีเหตุยังไงอันนี้อาตมาได้มาใหม่ๆสดๆเลยดีมากเลยนะ ลองรู้ลองมาดูลองมาฟังดูนะ เหตุที่ฟังธรรมแล้วไม่รู้เรื่องเพราะหนึ่ง นะ ไปสนใจแต่คำพูด นะ สนใจเออท่านจะพูดยังไงพูดดีไหมไม่ดีนะ เอาแต่สนใจแต่คำพูด เห็นว่าโอ้พระนี้เป็นพระดังเว้ย น่าฟัง ก็ นะแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ บางทีฟังธรรมโอ้พ่อท่านนี้เป็นถึงครูบาอาจารย์นะเจ้าสำนักนะอยากฟังพ่อท่านแต่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลย เพราะไม่มีสภาวะเทียบเคียง นะ สองสนใจแต่ผู้พูด นะ สนใจแต่ผู้พูด ไปสนใจโอ้ท่านจันทร์นี่ท่านเป็นพระดังนะ อยากจะฟัง อยากจะฟังท่านเสียงศีลนะเขาว่าเสียงดี นะติดแต่เสียงติดแต่ชื่อเสียง นะ อย่างนั้นเอาแต่แค่นั้นไม่ได้นะต้องเอาธรรมะให้เป็นหลัก สาม สนใจแต่ตัวเอง ตัวเองคือตัวผู้ฟังนะ คิดแต่ว่าเอ๊ะฟังไปแล้วไม่เหมือนกับที่เราเรียนมาเลย นะ เนี่ยจะทำให้ไม่รู้เรื่องเอาคิดแต่ว่าเอ๊ะเราเรียนมาทำไมไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่นะ นะ อันนี้ระวังนะ สี่ <coughs> มีจิตฟุ้งซ่าน นะจิตไม่เป็นเอกคตารมณ์ ฟุ้งซ่านคิดไปโน่นคิดไปนี่คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรอะไรฟุ้งซ่าน อันนี้ฟังไม่รู้เรื่องหรอกฟังธรรมก็ไม่รู้เรื่อง ห้า ไม่รู้จักทำใจให้มันแยบคาย ไม่รู้จักทำใจในใจให้แยบคาย นะ คือจิตมันแยกไม่แยบคายไม่รู้ไม่ไม่เป็นระบบระเบียบ นะ คือคนอะไรทำอะไรไม่ไม่จิตไม่แยบคายเนี่ยมันมันสเปะสปะมันไม่ลึกซึ้ง นะ หก นะเหตุที่ฟังธรรมไม่รู้เรื่องเพราะว่าเป็นคนโง่เง่าเงอะงะนะ คนที่โง่เง่าเงอะงะนี่ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมันก็มันปัญญามันแค่นั้นนะมันจะมาฟังธรรม อะไรที่ลึกซึ้งอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก นะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง เจ็ด มัวแต่สำคัญ มัวแต่สำคัญตนว่ารู้นะ แท้จริงๆแล้วตัวเองไม่รู้หรอกนะ สำคัญว่าโอ้เรารู้มากฟังมามากอ่านมามาก นะ แต่จริงก็ไม่รู้มากเป็นคนที่ว่าอวดรู้อวดดีอ่ะ คนที่ไม่ค่อยอยากฟังธรรมใครไม่ค่อยอยากจะฟังใครฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง นะแปด เป็นคนลบหลู่ ลบหลู่ในการฟังธรรม ดูถูกดูดูแคลน นะดูถูกดูแคลนผู้พูด โอ้องค์นี้พูดไม่ได้เรื่องเลย พูดก็ผิดผิดพลาดพลาด พูดก็ไม่ไม่ ลึกซึ้งไม่อะไร นะ อะไรต่างๆเนี่ยดูถูกลบหลู่ดูแคลน นะ เก้า มีจิตที่มากไปด้วยความลบหลู่แข่งดี นะ เมื่อกี้แค่ลบหลู่อันนี้แข่งดีเลยโอ้ยฉันรู้มากกว่า โอ้ยธรรมะแค่นี้ตื้นๆลบหลู่ดูแคลนเลย นะ คิดว่า นี่เทียบตัวเองนะแต่มาไม่ได้ว่าใครนะดูตัวเองมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะ อย่าไปลบหลู่ดูแคลนแข่งดีนะ ข้อสิบข้อสุดท้าย คอยจ้องจับผิด นะ จับผิด เวลาผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง นะ เขาจับผิดคนนี้จะพูดผิดพูด ไม่ถูกยังไงไม่อะไรเอาแต่จะจับผิดเขาอยู่เรื่อยนะอันนี้ก็ รับธรรมะไม่ค่อยได้ อย่าลืมนะว่าพระอรหันต์เนี่ย นะ ท่านยินดีจะฟังธรรมเสมอไม่ว่าคนนั้นจะภูมิแค่ไหนยังไงท่านก็ฟังได้พระอรหันต์นี่ท่านไม่เบื่อในการฟังธรรมหรอก นะท่านฟังก็เออ ก็น่าเอ็นดูดีนะเออเด็กน้อยมันยังอุตส่าห์ นะแสดงธรรมอะไรเลย นะท่านไม่ไปดูถูกดูแคลนใครแต่คนที่ยังไม่ค่อยมีภูมินะอะไรเท่าไหร่นี่สินะ มักจะเป็นอย่างที่อาตมาว่า แล้วคนเราเนี่ยจะบรรลุธรรมได้เนี่ย นะมีอยู่ข้อหนึ่งเลย นะ คนที่จะบรรลุธรรมได้เนี่ยมีห้าประการพวกเราคงจำได้นะหนึ่ง บรรลุธรรมได้เพราะการฟังธรรม นะเพราะฟังธรรมนี่มันทำให้เรา ไปจุดชวานจิตตื่นโพลงบรรลุธรรมได้เหมือนกัน นะ หนึ่งฟังธรรมสองแสดงธรรมต่างกันยังไงอะฟังธรรมกับแสดงธรรม ฟังธรรมเนี่ย เน้นเรื่องการฟังใช้หู แต่แสดงธรรมเนี่ยมันมีอิริยาบถอื่นๆได้ ไปดิบิณฑบาตนี่ก็แสดงธรรมนะ นะอิริยาบถโน่นนี่อะไรต่างๆนี่เป็นการแสดงธรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแสดงธรรมกับฟังธรรมเนี่ย ฟังธรรมนี่เน้นการฟัง แต่แสดงธรรมเนี่ยอิริยาบถอื่นๆนี่ก็เป็นการแสดงธรรมได้หมด นะ สามสาธยายธรรม นะสาธยายธรรม สาธยายธรรมนี่คือการเทศนั่นเองอะจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะจะว่าเป็นภาษาบาลีภาษาไทยอะไรเป็นการ สาธยายธรรมนะ ข้อหกไอ้ข้อสี่ ตรึกตรองธรรมนะเอามาคิดนึกทบทวน นะวิตกวิจารณ์อะไรต่างๆ ธรรมะอยู่เสมออันนี้ต้องทำอยู่ตลอดเวลาเลยจะเดินไปไหนมาไหนทำอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องหันหมัดตึกตรองธรรมเออธรรมะมันมีดีอะไรเนาะมันเป็นประโยชน์ยังไง นะเราโชคดีขนาดไหนแล้วเนี่ยธรรมะที่มาเข้าใจธรรมะ อันนั้นได้อันนี้ได้ชีวิตของคนเรา เกิดมาเป็นยังไงอะไรไงนะทำไมคนเราถึงต้องเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าตรึกตรองธรรมนะ คิดพิจารณาหัวข้อธรรมโน้นนี้เอามาใช้ประโยชน์ในการตัดกิเลสได้ไหมยังไง เนี่ยเขาเรียกตรึกตรองธรรม นะอาจทำให้บรรลุธรรมได้ นะ ข้อห้า นะ การทำสมาธิก็บรรลุธรรมได้ ทำสมาธิไม่ใช่ไปนั่งหลับตานะคงเข้าใจนะสมาธิคือการทำจิตให้มันอธิอธิจิต นะเกิดอธิจิตขึ้นด้วยสมะก็คือเสมอเสมอ นะอธิสมะกับอธิคือสมาธินั่นเอง ทำจิตให้มันก้าวหน้าเจริญขึ้นเสมอเสมอ นะ นี่คือเหตุที่ทำให้คนเราบรรลุธรรมได้ห้าประการ มีเขาเล่าเป็นนิทานนะเราว่าดีเหมือนกันโยมลองฟังดูนะ อ่าอันนี้สงจากการฟังธรรมเนี่ย มี ครั้งหนึ่งเนี่ย นะมีแม่กับลูกคุยกัน นะไอ้ลูกชายก็ คาดคั้นนะลองเชิงถามแม่นะแม่เขาเป็นนักปฏิบัติธรรมชอบฟังธรรมอยู่เรื่อยเลย ไอ้ลูกชายตัวน้อยก็บอกว่าแม่ครับ พักหลังนี่แม่ไม่เห็นขึ้นไป ฟังธรรมไปศึกษาธรรมในห้องพระเลย นะแม่ก็ตอบอย่างหนักแน่นว่าไปไปแน่นอนลูกนะลูกก็ถามว่าแล้วเนื้อหาที่พระอาจารย์ท่านบรรยายล่ะเป็นยังไงลูกลูกลองภูมิแม่ ดูซิว่าแม่จะฟังธรรมรู้เรื่องหรือเปล่า เนื้อหาที่พระอาจารย์ท่านบรรยายสงสัยไปนั่งฟัง เทปหรือฟังอะไรก็แล้วแต่ฟังแฟลชไดรฟ์อะไรอยู่เนี่ยนะ แล้วเนื้อหาเป็นยังไง นะคนเป็นแม่ครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ <laughs> โดนไอ้ลูกชายตัวน้อยถามนะคิดอยู่เอ๊ะ นะ ยังคิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะแท้จริงแล้วเนี่ยอาจารย์ได้บรรยายเรื่องอะไรแต่ก็พูดบอกว่า ปุบปับแม่คิดไม่ออกหรอก นะ จะมาถามและให้แม่ตอบตอนนี้แม่ก็คิดไม่ทันหรอก แม่ก็กลัวเสียเชิงเหมือนกัน นะ